สวัสดีครับผมวันนี้เจอกับ Honda Channel นะครับ วันนี้ผมจะพามาดูสวน ที่ผมจะปลูกพริก นะครับ เป็นพริกซาคาตะ 508 นะครับ เดี๋ยวมาดูแปลงกันเลยนะครับ ว่าจะใช้อะไรบ้างทำยังไงนะครับ ครับผม สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูแปลงนะครับ แปลงพริกซาคาตะนะครับ ซึ่งตอนนี้ อยู่ในขั้นตอนของการเตรียมแปลงนะครับ แปลงนี้นะครับ ผมจะใช้ปุ๋ยขี้ไก่นะครับ ในการรองพื้นในการปลูกเนาะ ปุ๋ยขี้ไก่เนี่ยทำไมถึงต้องรองพื้นด้วยปุ๋ยขี้ไก่ เพราะว่า 1 ป้องกันหญ้ามันขึ้นนะครับ เพราะขี้ไก่เนี่ย มันจะไม่เหมือนมูลวัวที่วัวมันจะกินหญ้า แต่ไก่มันจะเป็นหัวอาหาร นะครับ มันจะเป็นหัวอาหาร แล้วก็ หญ้ามันไม่ขึ้น แล้วก็ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการตากดิน แล้วก็ตากปุ๋ยให้มัน แห้งก่อน ให้มันฆ่าเชื้อก่อนนะครับ ดูครับ นี่เราโรยกันตามร่องอย่างนี้แหละฮะ เดี๋ยวต่อมาเดี๋ยวเราจะใช้ ตัว ผ้าคลุมดิน หรือพลาสติกคลุมดินมาคลุมอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวจะเดินระบบน้ำกันใหม่นะครับ ระบบน้ำที่สวนเนี่ยจะใช้เป็นท่อ PE 20 มิล แล้วก็เจาะด้วย ตัว ระบบน้ำหยด หัวน้ำหยดนะฮะ หัวน้ำหยด แล้วก็ไว้ตามร่อง แล้วก็ค่อย เอาพลาสติกปูดินปูทับ แล้วค่อยเจาะแล้วค่อยปลูกนะครับ มาดูกันครับ ดินนี้ผม เพิ่ง ซื้อมาใหม่นะครับ ดินทั้งแปลงเนี่ยครับผมซื้อมาถมใหม่ แล้วก็ใช้ รถเกลี่ยใหม่ แล้วก็ ปลูกเนี่ยครับ เพราะว่าเดิมมันเป็นที่ลุ่มค่อนข้างลุ่ม น้ำมันจะขังนะครับ ก็เลยต้องเอาดิน มาทำใหม่ ตัวนี้จะเป็นท่อนะครับผมท่อระบบน้ำซึ่งกำลังเดินตอนนี้ยังเดินไม่เสร็จนะครับกำลังดำเนินการอยู่ ทางนู้นก็จะเป็น ทางส่งน้ำมาอีกที่หนึ่งอันนี้ก็จะเป็นระบบน้ำสำรองของสวนนะครับ จะเป็นบาดาลผมเจาะ 5 นิ้วนะครับ ตัวนี้ 5 นิ้ว เป็นท่อ 5 นิ้ว แล้วก็ดูดด้วย submerse โซลาร์เซลล์2แผงนะครับ300 วัตต์เนาะ ใช้มาดึงมาแล้วก็มาพักไว้ที่ สระน้ำสำรองของเราสระน้ำผมจะมีอยู่ 3 สระนะครับ นี่เป็นสระตรงกลางนะครับ ที่จะพักน้ำนะครับ แล้วสระซ้ายมือเนี่ยก็จะเป็นสระ เลี้ยงกุ้ง ฝั่งนู้นก็จะเลี้ยงกุ้งเป็นกุ้งฝอยนะครับ แล้วก็ ดักขายทุกวันนะครับ ได้ทุกวันวันละ500นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ครับผม เราต้องตัวสระเลี้ยงกุ้งเนี่ยผม ต้องเอาตัวกระเบื้องนะครับ ปักไว้ข้างๆเพื่อกันงูกันกบไม่ให้มันเข้ามานะครับ เพราะอย่างนั้นมันไม่เหลือครับ ถ้าเราไม่ปักอย่างนี้งูกับกบนี่เข้าเยอะมาก เข้าเยอะจริงๆอันนี้จะเป็นท่อแรงดันนะครับตัวปั๊มแรงดันนะครับซึ่งนานแล้วแหละใช้คุ้มมากฮะแล้วก็ใช้รถไถคูโบต้าในการดึงน้ำที่เราพักไว้มารดน้ำไอ้ผักของเรานะครับ เราจะพักแบบนี้ไว้ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะฮะ ไว้อาทิตย์หนึ่งเนาะ ส่วนไอ้ข้างบนนู้น ก็จะเป็นแปลงฟักทองบึงกาฬนะครับอันนี้จะเป็นพริก โดยปกติผมจะใช้พริก ขี้หนูของสอนแดงนะครับ F1 แต่ตอนนี้เปลี่ยนเป็นพันธุ์ใหม่ก็คือซาคาตะ 508 เพราะว่าเห็นเขาว่าดกมากก็เลยจะเปลี่ยนสายพันธุ์ดูสักรอบหนึ่งนะครับว่า มันจะดีไหม เป็นแบบไหนนะครับแต่โดย ปกตินี่ใช้เป็นสอนแดงหมดเลยทั้งสวนนะครับใช้ของ เจไตนี่แหละ นะครับ จะลองดูอีกสักรอบหนึ่ง เดี๋ยวจะพาเดินดูตัวร่องของเรานะครับว่า ร่องของเรามันเป็นแบบไหน นะครับ เนี่ยครับ นี่ อันนี้เป็นสวนที่ อยู่ประจำนะครับพ่อจะอยู่ที่นี่พ่อจะอยู่ที่นี่ นู่นนะครับฝั่งนู้นเป็นฟักทองที่เขียวๆนู่นนะฮะ ฝั่งนู้นฟักทองเนาะ ส่วนไอ อีกทางนึง ก็จะเป็น ผักอีนูนแล้วก็แตงกวาครับผมฝั่งนู้นเห็นไหมที่เป็น สูงๆอันนั้นจะเป็นท่อนะครับที่ดำๆข้างนู้น จะเป็นท่อ PE ที่รื้อไว้เดิมเนี่ยผมใช้เป็น ระบบสปริงเกอร์ตัวใหญ่แต่ตอนนี้เปลี่ยนมาเป็น มินิสปริงเกอร์ทั้งหมดเพราะประหยัดน้ำแล้วก็จะทำให้หญ้าไม่ขึ้น โอเคครับ แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ